สวัสดีค่ะ แจ๊ส อดีตทิฟฟานี่ ปี 2009 เรียกว่าเป็นอดีตนางงามคนดังที่หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับแจ๊ส สรวี สรวี รวีรัฐากร ผู้ที่เคยได้รับตำแหน่งชนะเลิศ มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส ปี 2009 นอกจากนี้แจ๊สยังเคยมีผลงานในวงการบันเทิง โดยเป็นพิธีกรรายการเฟิร์สคลาส พิธีกรรายการครบเครื่องเรื่องสวย บายแพรว ไอดินสปาช่อง MV5 และ MV New และ iChannel ละครเรื่องคุณพ่อหวานแหววช่อง 7 ละครคุณชายติดหรูคุณหนูติดดินช่อง 3 ผลงานภาพยนตร์ VCD เรื่องสามกิ๊กจุกรู ของเทิดไท้ภาพยนตร์ ต่อมาในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2556 เธอได้ตัดสินใจเข้าสู่พิธีอุปสมบท มุ่งสู่ทางธรรมละทางโลก จนกระทั่งเวลาผ่านไป 9 ปี ล่าสุดหลวงพี่แจ๊สได้ออกมาโพสต์ภาพทางเฟซบุ๊กหลวงพี่แจ๊สสรวี ลงแคปชั่นว่า ความรักความเมตตาที่ได้รับมาโดยตลอดจากพี่ๆ อบอุ่นมากๆครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่เคารพการตัดสินใจ และต้อนรับกลับสู่วิถีโลก บวชที่นี่ สึกที่นี่ อินเดียที่ผมรักครับผม และยังโพสต์ต่ออีกว่า ที่ที่ผมรัก พุทธคยา ขอบคุณทุกความรักความเมตตาจากทุกๆท่าน ขออภัยอย่างยิ่งที่ไม่สามารถรับสาย และตอบข้อความจากทุกช่องทาง ขอถือโอกาสนี้ตอบแทนความจากของทุกท่าน จากแดนพุทธภูมินะครับผม แดนภารตะ สึกเพราะถึงเวลาได้กลับไปทำหน้าที่ต่อไป ไร้ซึ่งครหาและปัญหาใดๆนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ